ครับตอนนี้ในเกม Counter Strike Go นะฮะตอนนี้เราก็มาเลือกทีมผมเป็นตำรวจแล้วกันนะครับ เอ้าลืมเลือกโถยไปละไปเล่นก่อนแล้วกันส่วนใหญ่ที่เกม Counter จะมีแต่คนเล่น snipe นะ ตอนนี้ก็รู้สึกเลื่อนแหลกๆหน่อย โอ้ยเชี่ยมันจะหมดนะกระโดนเลย โอ้ยเร็วๆเร็วๆโอ้ยแหลกอะอ่านแล้วโคตรแหลกเลยนะจริงๆมา come on man เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยกว่าแต่ซาเอ้ยชนะเอ้ยโดนเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย my god my god ชนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงแบบว่ายิงเขาชนะเอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าสับเลยไม่น่าสับเลย oh my gosh นะครับ เข้ามาเข้ามา man โอ้ย fuck you โอ้ยขอบคุณเพื่อนเพื่อกูก็ตายอยู่ดีครับ อยู่ไหน where you go come on อย่าสับอย่าสับอย่าโดน นั่ง ส่วนใหญ่จะมีแต่คนนั่งแล้วยิงครับ โอ้ยเชี่ยโดนเดียวเข้าหัวว้ายน่ามานั่งนั่งอย่างเงี้ยนะ fuck you อะเออจะนั่งทำไมฮะไอ้หมูเคี้ยวเอ้ยไอ้รูนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่อ๋อ fuck you come on come on fuck you fuck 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 you โอ้ยโอ้ยตรงนี้เออ fuck you เออเอือกูก็ตาย อะไรอ่ะเลือดมันลดแค่นี้เหรอ ยิงมันตั้งนาน สงสัยไม่มีความแม่นเลยครับ น้อยบ้าบ้าบอๆนะ เข้ามาเข้ามาเพื่อนไปก่อนเลย ส่งเพื่อนไปตายก่อนนะโอ้ยโอ้ fuck ส่งให้เพื่อนให้ไปตายก่อน แล้วก็ตายก่อน โอ้ what the อือคือ come on man โอ้ยคันมือแป๊บหนึ่งโอเค เข้ามาเข้ามา โอ้ยใจเย็น เออไอ้หัวมันมาหน้ามาหนัง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้า โอ้ fuck you come on เฮ้ยตุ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 ้ยเอ้ยทำไมมันยิงนัดเดียวตายไอ้ snipe อ่ะ snipe ทำไมมันครั้งเดียวตายเลยอ่ะโอ้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยได้คิวหนึ่งวะโอเค คิวสี่ตายสิบสี่เฮ้ยให้ตายสิซาร่า เคลียร์เคลียร์ซ้ายไปขวา ซ้าย เคลียร์ เคลียร์ ไม่ค่อยสบายอะ เอ้ยได้เว้ยเลือดเหลือสิบเก้า เอ้ยอย่าอย่า เอ้ยบ้าบอคอแตกว่ะ ป้าจิมจิม ซึ่งผมก็จะฆ่ามันให้ได้นะ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยทำไมฆ่ามันไม่ตายวะโห ยิงมันตั้งนานมันไม่ตายพอเรายิงมัน พอมันยิงเราปุ๊บมันก็ ช่างมันช่างมันทำให้คุณผู้ชมงงนะ ไปไปเพื่อนทำดีทำดี ไปไปซ้ายขวาเคลียร์ไปก่อนเลย เดี๋ยวดูหลังให้ ตาย <laughs> นะครับผม come on เคลียร์ เสียงลายโทรศัพท์ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยครับ เข้าไมค์หมด เอาโทรศัพท์มาตั้ง เฮ้ยเฮ้ยต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลย เคลียร์ก่อน มันตายแล้ว เฮ้ยแล้วแล้ว มามามาเข้ามาเข้ามา คุณผู้ชมคุณผู้ชมมาตอนนี้มันอยู่ไหน ขอสายตาโอ้ยเออฟัก ไม่ทันนะไม่ทัน แต่คนเก่งนะเคาน์เตอร์นะ ไม่เก่งอะซื้อมาใหม่ๆก็เพิ่งมาได้เนี่ยเฮ้ย มีแต่คนเก่ง snipe แล้วไม่เป็นฮะ snipe ยากเลย โอเคเข้ามา ซื้อมาแล้วเนี่ยโค้มาจังหวะนี้ อาจจะได้เสียงมั้งหรือไม่ได้เสียงโอ๊ย อาจจะได้เสียงหรือไม่ได้โอ๊ย กูพูดก่อนได้ไหมครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงในทีวีนะ เฮ้ยทีวีเดี๋ยวโอ๊ยเฮ้ยเอ้าอะไรของมันวะ what the ตายยี่สิบเอ็ดคิวห้าโคตรบ้า เฮ้ยตัวมันขาวอยู่อ่ะอย่าโกงดิเฮ้ยมีดมีดโคตรโหด ไม่เปิดนะกล่องไม่มีตังค์จริงๆ ช่วยแล้วเพื่อน exit โอเค เอ้ยตกใจหมด reload แป๊บนึง reload รอ เออ เออเออ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยแต่มันก็ตายว่าเขาเพื่อนก็แก้แค้นให้นะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าช่วยมันเร็วๆกว่านี้หน่อยก็ดีนะ เออ เออตาย ตายอุ้ยเร็วเลยนิดเดียวเองอะ Come on man นั่น นั่นแกชัดเลย อ๋อ fuck เดี๋ยวนะว่าแล้วว่าดูความกากของผมอะ เนี่ยโคตรกากเลยอะไรของมันอะ มันจะแม่นเกินไปปะ โอ้ย oh my god Jesus fuck you เฮ้ยเห็นละ Jesus Christ fuck you เฮ้ย ทำไมมันเก่งจัง ทำไม ทำไมมันเก่งจังโอ้ย อะไรวะ ไม่เข้าใจว่ะ ไม่ยุติธรรมเลย จริงๆต้องกวาดสายตาดูให้ดีนะจ๊ะเนี่ย เอ้ย โอ้ เราจะไม่สู้ฮะให้เพื่อนสู้ไปนะครับผม สู้ยิงยิงมา ยิงมาดิว่าเดี๋ยว เออ ทำไมมันนั่งยิงวะ รู้สึกว่า damage ปืนนี่โคตรน้อยว่ะ ยิงมัน โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้วอ่ะยิงไม่ทัน โอ้ยได้คิววะถือว่าได้คิวหนึ่งอันก็ยังดีวะ หลังหลังหลัง เอ้า ตายด้วยว่ะ ถือว่ายิงโดนมันอยู่นะฮะ เออมีแต่คนใช้สไนนัดเดียวตายเลยสไนถือว่าแรงมากอะแต่ผมไม่เล่นอะ เล่นไม่เป็นอะนะครับผม Yeah come on เคลียร์ไม่เคลียร์นี่หว่า เอือตาย คลิปอาจจะอัพช้าหน่อยนะครับ สามสองหมดหมดเวลาขอให้ชนะ ชนะหรือเปล่าโอ้ยแหลกเลิกแหลก เอ้ยชนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม รักทุกคนครับ